สวัสดีครับมื้อนี้ออนซอนไร่ไผ่แก้วก็สิพามาเที่ยวตลาดหม่องนี้เป็นตลาดอัน หม้องก่อนสิเข้าน้ำตกสร้อยสวรรค์พี่น้องมีของป่าหลายชนิด ขายอยู่หม่องนี้ แต่ที่สำคัญคือสิพามาเบิ่งมันนกหรือมันเทียนที่หลายๆคนรู้จัก
แม่งครับก็มีค่ะ
กันในภาคอีสานเนาะไปเบิ่งกัน นี่คือ มันนก
มันนกมันเทียน
มันนก ขายจั่งใดครับแม่นี่
50จ้ะ
50 บาท 50 บาท เดี๋ยว ขอส่องเบิ่งก่อนเด้อ บักบกเด้
50
บักบกก็50อันนี้เพิ่นต้มแล้วปอกแล้วบ่
จ้า
อันนี้ใส่หยังแน่นี่
น้ำตาลจ้า
น้ำตาลจ้ะ
น้ำตาลให้มันหวาน
จ้า
ค่ะจิ้มกับน้ำตาลน่ากินนะคะ
อ๋อ เพิ่นซื้อ100บ่ครับนี่
จ้า
มาเบิ่งอันนี้พี่น้อง อันนี้ แมงทับ เห็นบ่นี่ ไปสั่นเอาบ่ครับ หรือว่าจั่งใด
ค่ะไปทุบน้ำต้นไม้อะจ้ะ
ทุบอันเนี้ยหายามกลางเว็นหรือยามกลางคืนครับ
ย่ามเช้าจ้ะย่ามเช้าแต่เช้าๆได้ค่ะแต่สวยมากมันจะบินจ้ะ
อ๋อยามสวยมาบิน
ค่ะต้องประมาณ5-6 โมงเช้านี่แหละจ้ะค่ะ
อ๋อ อันถุงนี่จักบาทครับนี่
ถุงนั้นบ่จ้ะ
ถุงนี่
ถุงนั้น
80 บาทบ่
บ่จ้ะบ่ถึง80จ้ะเพราะว่าตัวนี้มันมี40โต
อ๋อ40 โต
จ้ะ
ประมาณจักบาทนี่
40โตก็ประมาณเอา70 บาทจ้า
โอ้70ลดลงไป10 บาท
จ้า
อันนี้ไม้หยังครับนี่
ไม้ขี้ใต้จ้ะกอไฟจ้ะ
จักบาทครับนี่
20 บาทจ้า
20 บาท คันฟอยนี่เฮ็ดเองอยู่บ่ครับ
ค่ะเฮ็ดเองค่ะ
ไปเก็บนำดง
ค่ะเก็บน้ำปลาน้ำดงเฮานะจ้ะ
อันเฮ็ดอันละจักบาทครับนี่
ขายอันเป็นขั้นกับ30 บาทเป็นคู่กับ50 บาทจ้า
โอ้ บักเข่งนี่บักมันสุกหรือว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดแน่นี่
อันมาแค่นี้มันดีเฮาก็มาลวกจ้า
มาลวกเอาจ้า
อ๋อ อันนี้คือเอาลวก
จ้า ลวกให้มันสุกจ้า
อ๋อ
กินได้เลย
ยามนี้ยังบ่สุกแม่นบ่ครับ
ย่างค่ะเพิ่นกำลังเริ่มจะสุกแล้วค่ะ
ยังบ่สุก อันขายจั่งใดครับนี่
กำละ20 บาทจ้า
กำละ20 บาท
ค่ะ
มีหน่อไม้ถุงด้วยนะพี่น้อง
ค่ะน้ำไม้ถุงค่ะเก็บไปกินโดนได้จ้า
หน่อไม้ถุง มีของที่ระลึกนำครับ
ค่ะ
ปีกแมงทับ อันนี้เฮา เอาไปเก็บเอามันโลนหรือว่าจั่งใดครับแม่
ไม่ค่ะเขาก็ทุบมันน้ำโตมันเขาก็แกะปีกออกค่ะเขาเวลาทำกับเขาวเวลากินกับค่ะจ้ะ
บ่ อ๋อก่อนเราสิเอาไปเฮ็ดหยังกินเราก็
เขาก็แกะเปลือกออกค่ะ
แกะเปลือกออก
ค่ะแกะปีกมันนะจ้ะ
อ๋อ นึกว่าทอดเบิดอันปีกเลย
บ่จ้ะบ่ทอด
อันยาวๆนี่ขายจั่งใดครับนี่
100จ้ะ
อันสั้นเด้ครับ
20 บาทจ้า
40 บาทเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะฝากไปซื้อเด้ฝากไปต้อนเด้พี่น้องนี่
จ้า
ของฝากจากเมืองอุบล
ค่ะมีเยอะแยะเลยค่ะ
50 บาท อันถุงน้อยนี่เท่าไหร่จ้ะ หมากบก
ถุงน้อยบ่จ้ะ 50 คือกันจ้ะ
50 ส่ำกัน
จ้ะ
อันนี้ขี้ไต้ที่แบบว่าสอบ่ครับ
ค่ะ สอ ตัวนั้นสอเรียบร้อยแล้วจ้ะ ถุงละ 50 บาทจ้ะ
ถุงละ 50 บาท จ้ะ อันนี้มีแบบใส่ต้นไม้นำได้พี่น้อง มีเห็ดนำ มีเห็ดเห็น
ตัวแมงคาบ
เห็ดแล้วก็ตัวแมงคาบสี่ตัว
ค่ะ
เห็ดแนวนี่จะเท่าใดครับนี่
30 บาทจ้า
30 บาทครับ เฮือนน้อยก็มีครับพี่น้อง
ค่ะ
เดี๋ยวย่างมาเบิ่งทั้งที โอ้ย นี่กอย
ค่ะ กอยค่ะ
กอยขายจังไดครับกอยนี่
ถุงละ 30 จ้ะ
กอยนี่เอาไปนึ่งได้เลยบ่ครับ หรือเฮาต้องไป
กินได้เลยค่ะ กินได้เลยจ้ะ นึ่งสุกแล้วกินได้เลย โอ้ ทำของหวานก็ได้จ้ะ
แช่ดนบ่ครับกอยนี่
ดนอยู่จ้ะ
เฮาแช่จักมื้อเนาะครับ
เป็นอาทิตย์พุ้นละจ้ะ
เป็นอาทิตย์
เอาขึ้นมาเหยียบน้ำเมาเพิ่นออกอะจ้ะ
โอ้
ถ้าเหยียบบ่ออกบ่ได้มันก็จะ
นึ่งได้เลย เอาบ่ มันอันแห้งนี่เท่าไหร่ 50 ส่ำกันบ่
จ้า
โอ้ ซื้ออุดหนุนมันหยังเนาะ
มีเด้อค่ะ ทางนี้มะกอก มะขามป้อมค่ะ
บักกอ เออ บักกอ มาเบิ่งพี่น้อง บักกอ นี่ คือเกาลัด เมืองจีนเด้นี่ เอาไปคั่วเนาะ
จ้า
คั่วแล้วก็ทุบกินเม็ดมัน ถ้าคั่วนี่ก็สิหอม แต่ว่าถ้าไปต้มมันก็สิเป็นสีผุยๆ คือเกาลัดเมืองจีนล่ะนี่ พี่น้อง หน่วยคือกัน แต่ว่าหน่วยน้อยกว่า บักกอ บักกอบ้านเฮาขายจังไดครับนี่
ถุง 20 ค่ะ
20 บาท บักบกถุงนี่เด้
20 จ้ะ
20 คือกัน เออ บักกอ บักกอ 20
มะขามป้อมก็มีค่ะ
บักขามป้อม อุ้ย พี่น้อง บักขามป้อมก็มี บักขามป้อมหน่วยน้อยๆ บักขามป้อมธรรมชาติ
แม่น
อุ้ย เบิ่งพี่น้อง บักขามป้อมน้อย วิตามินซีสูงที่สุดเลยนี่ บักขามป้อมขายจังไดครับผม
ถุงละ 20 จ้ะ
20 บาท โอ้ย สิอุดหนุนหยังเนาะเนี่ย ไว้อันนี้อยากได้มัน
ก็คั่วแล้วค่ะ
มันมัด 50
โอ้ย เพิ่นว่าสิ เพิ่น
ให้เพิ่นซิมแน่
ซิมบักกอ
ยังอ่อน
โอ้ย เพิ่นหัวกะคั่วพี่น้องเบิ่ง ขอเบิ่งอันนั้นโซ่เนี่ย
ระวัง
บักกอคั่วแล้วนี่จังซี่ จังซี่พี่น้อง แต่ว่าคันยังอ่อนๆ อยู่มันก็สิติดเปลือกแหน่จักหน่อย
ค่ะ มันติดเปลือก
เออ ถ้าเฮาแกะออกแล้วมันก็สิเป็นเม็ดๆ อยู่คืออัน ซิมก่อนเด้อ มันพี่น้อง มันแซ่บ หอมนำเลย หอม หอม
เอาบ่คะเดี๋ยวขอให้
ไปผ่อนสี ไปเก็บเลยมียัง
ขายเบิดไปเมื่อกี้นี่ค่ะกำลังขัว
ต้นทางไหนวะ ไปที่มือได้
เบิ่งเพิ่นเคาะพี่น้อง
กระตาหนึ่งก็ไล่ทุ่ง
ให้เบิ่งอันในมันสวยๆมาโซ่เบิ่งกันนะ
มันก็บ่ติดละค่ะของมันหอน
อ๋อมันฮ้อนเนาะพี่น้องนี่
เป็นชิ้น
ถ้าแกะออกแล้วก็บ่ต่างกันกับเกาลัดพี่น้อง คือเกาลัดนี่แหละ มัน
แม่นอยู่ค่ะเพราะว่าเกาลัดเป็นเปลือกอ่อนเป็นเปลือกแข็ง
อ๋ออันนี้เปลือกแข็งเนาะ
ค่ะมันบ่เป็นก่อนหรอกค่ะ
เออนั่นแหละ
ถุงละ20บ่ครับ
เดียวกัน
จ้า
เอาอันอุดหนุนเพิ่นจัก
ค่ะขามป้อมบ่เอาบ่คะ
บักขามป้อมบ่เอาเดี๋ยวบักกอเมื่อขัวด้วยเนาะพี่น้องลองเบิ่ง
เปลือกมันสิใหม่ๆจังทับกินป้ามันเย็นๆมันทับเป็นก้อนดีค่ะ
อุดหนุนปลาเฮามาส่องเบิ่งบักบก
จ้ะถั่ว20แบบนั้นก็20ค่ะ
อันนี้คั่วแล้ว
แม่
คั่วแล้วมันยังคั่วแล้วนั่นคือบ่ได้
เอาบัวแล้วบ่ค่ะ
เอาใช้น้ำกันนี่ล่ะมันยังบ่เปลืองถุงโอ้ยมันนก
แม่น
อะขุดจังไดคือจะได้หัวยาวขนาดนี้
ก็ขุดเพี้ยนอยู่หั่นแล้วค่ะคอยขุด
พี่อ่านเอาดินขึ้นอยู่หั่นละค่ะ
คอยขุดคอย
อันนี้50บ่
แม่นค่ะมันเอาสองมัดขึ้นกับ40ก็ได้ค่ะ
เอาหัวใหญ่หรือหัวหน่อย
มันก็แสบตากัน
แต่มันก็แสบคือกันหั่นล่ะ
อันมันก็สิเป็นคือเทียนได้เนาะครับเนาะหลอกออกมาน่ะ
ค่ะค่ะ
อืมแนวใดล่ะพี่น้องมันงามดี
มัน
เอาล่ำ
ว่าเอาหัวใหญ่ด้วยค่ะ
ฮะ
มันจะเฮ็ดง่าย
แม่นบ่แล้วไว้แม่นบ่
ค่ะแล้วไหวค่ะ
เอาแล้วไว้เอามันก็แต่ก็ซอยกันอันผู้ละล้านละอันสองอันเด้
จ้า
แต่ว่าก็อันก็ขุดมานำกันหั่นล่ะเนาะอ่ะอ่ะนอหยังนี่
นอไร
นอไหลจ้ะ
นออะไรมันอันนั้นหลาแน่ล่ะเนาะมัน
ค่ะแม่นจ้ะเพิ่นจะมืด
แบบเหี่ยวๆมันอยากได้ปีกแมงทับแล้วบาทล้าน
ค่ะ ปีนั่นเลยจ้ะ
นี่ปีกแมงทับ20 บาทบ่
ค่ะ
แต่ว่าอันยาวๆนี่100
ค่ะนี่ก็ให้จ้ะ
โอ้ตัวมาหวาน
เออตรงนี้ว่ะ
เอาสีเจิดจ้าเนี่ยอะโอ้ย
เพิ่นอยากเอาอยู่บ่จานรถอยู่
บ่ครับเอาแต่ตัวสั่นๆขอโทษขอโทษ อันนี้ได้หยังน้อแหน่เบิดอันนี้
อันนี้ค่ะ
อันนี้คือหัวหน่อยมันหรือจั่งใดนี่
มันหักจ้า
มันหักบ่ จ้า บักบกถุงใหญ่ถุงใดก่อนนี่
50 จ้า
50 บาท โอ้ย เอาอันนี้เป็นหยังเนาะ ออกแล้ว
เดี๋ยวแต่ว่า
จักบาทได้แม่นี่
20 บาทจ้ะ
20 บาท 20 บาทว่าซั่น
แค่นี้จ้ะ
ตังค์ทอนค่ะ
ขึ้นจ้ะ
โอเค มื้อนี้ก็ได้ของหลายอย่างพี่น้อง แมงทับเป็นก็เอาได้มั้งหั่น แม่ค้า
มาแกงส้มเด้อค่ะ บ่เอาป่ะจ้ะ
บักแข้งอยากได้หน่วยสุกบ่อยากได้ <laughs> มีขี้โปมนะพี่น้องนี่ ขี้โปม
จ้ะ ขี้โปมก็มี
โตบักใหญ่มาหนึ่งเพิ่นขุดเทิงภู อันนี้จักโตครับนี่
อันนั้นบ่จ้ะ 35 โตจ้ะ
จักบาท
50 บาทจ้ะ
50 บาท ซื้อ 100 บ่
จ้า
พี่น้อง มื้อนี้ได้ของป่าแต่บักหลายมาหนึ่งเด้อ สองมื้อเลย อันผู้ใดก็มาเที่ยวอุบลราชธานี มาเที่ยวน้ำตกสร้อยสวรรค์แม่นบ่แม่
ค่ะ
ก็อย่าลืมมาแวะแม่ค้าทางนี้ ของป่า
ขายของป่าน้ำตกสร้อยสวรรค์จ้ะ
ช่วงนี้เดือนหยังก่อน
เดือนตุลา
เดือนกันยา เดือนตุลาก็สิมีมันเทียนนะพี่น้อง
จ้า
เป็นซิกเนเจอร์ของภาคอีสานเลยได้ครับผม
ค่ะ
ถ้าหน้าอื่นก็สิบ่ได้กิน
ค่ะ แม่นจ้ะ
ได้กินเฉพาะหน้านี้
หน้าฝน
แล้วที่สำคัญถ้าท่านผู้ชมมาแล้วก็อยากซิมเลยนี่ เพิ่นเฮ็ดสุกไว้ให้เลย ต้มปอกเปลือกอย่างดี
ค่ะ
คันไปปอกเองติดมือเด้พี่น้อง ติดมือดีขนาดนี้ มีน้ำตาลให้พร้อม
ค่ะ
แซ่บหวาน โอ้ หลายอย่าง
ค่ะ
จั่งใดก็มาแวะแม่ค้าใจดี
ค่ะ
ครับผม มื้อนี้ก็อันลาก่อนเด้อครับผม เดี๋ยวมื้อหน้ามาแวะใหม่ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ไป เอาเมือเถาะ ได้ของเต็มมือแหละ บ๊ายบาย